สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีผู้ปกครอง ทุกท่านนะคะ ค่ะก็เรียนออนไลน์ระดับอนุบาล2วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะเรียนเรื่อง เติมตัวเลขที่หายไป ค่ะ ก็เรามาเริ่มทำข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูอิดให้โจทย์มานะคะ ครูอิดว่าเด็กๆเนี่ยจำตัวเลขกันได้แม่นยำแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่0ถึง10เลย ใช่ไหมคะแล้วก็รู้จำนวนแล้วทีนี้ ดูสิคะว่าเด็กๆเข้าใจและรู้ตำแหน่งของตัวเลขแต่ละตัว ได้ขึ้นใจหรือยังนะคะเราไปทำ ตัวเลขเติมตัวเลขที่หายไปกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะจากโจทย์ข้อแรกครูอิดให้มานะคะ มีเลข0 1จุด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 แล้วก็3นะคะ ครูอิดมีรูปภาพนะคะครูอิดจะแทนจำนวนด้วยรูปภาพนะคะรูปโป่งนะคะ รูปโป่งนะคะตั้งแต่1 2 3ใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะคะเลข0เลข1จุดจุดจุดเด็กๆว่าเลขอะไรคะต่อไปที่หายไป แล้วต่อไปก็ไปเป็นเลข3ทำได้ไหมคะ ครูอิดเฉลยเลยนะคะเลข2ค่ะที่หายไป วิธีในการ จำและ นับนะคะเด็กๆดูลูกโป่งนะคะเลข0จะไม่มีลูกโป่งเพราะ0แปลว่าไม่มีใช่ไหมคะเลข1ลูกโป่งอยู่ที่เลข1นับ1ใช่ไหมคะ เรานับลูกโป่งลูกที่2 2ตำแหน่งลูกโป่งลูกที่2มันหายไปเรานับได้2นะคะเราก็ต้องเติมเลข2ตัวที่หายไปนะคะแล้วนับต่อไปเลข3เลข3ไม่ได้หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูโจทย์ข้อที่2เลยนะคะเด็กๆ โจทย์ข้อที่2นะคะเด็กๆตัวแรกหายไปนะคะ แต่ต่อไปก็เป็นเลข2ต่อจากเลข2จุดๆหายไป แล้วก็เป็นเลข4ต่อจากเลข4จุดๆหายไป เด็กๆลองทายสิคะว่าเลขอะไรที่หายไป เติมสิคะ เด็กๆบอกสิคะว่าเลขอะไรที่หายไปตัวแรก เฉลยนะคะเลข1ทีนี้1แล้วก็2ต่อจากเลข2เลขอะไรที่หายไปคะ เลข3นะคะ3แล้วก็มา4ใช่ไหมคะต่อจากเลข4เลขอะไรที่หายไปคะ ถูกต้องค่ะเลข5ค่ะเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เราดูด้วยเราดูจากลูกโป่งก่อนนะคะ ลูกโป่ง ใบแรกเราก็ต้องนับ1ใช่ไหมคะใบที่2นับ2ใบแรกนับ1 1ไม่มีเราก็เติม1ใบที่2นับ2มันมี เรานับ3 3ใบที่3เลข3มันหายไปเราก็เติมใบที่4เลข4มันไม่ได้หายไป ใบที่5ลูกโป่งใบที่5เห็นไหมคะเลข5มันหายไปเราเติมเลข5ค่ะเสร็จแล้วนะคะข้อนี้ก็จะได้เลขที่หายไปคือ1 3 5ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็มาดูข้อนี้นะคะข้อนี้ครูอินให้โจทย์มานะคะ มี3จุดจุดจุด5จุดจุดจุด แล้วก็7ข้อนี้จะไม่มีรูปภาพนะคะข้อนี้ครูอินจะลองให้เด็กๆนะคะทบทวนตัวเลขนะคะ0ถึง10นะคะ ด้วยตัวของเด็กๆเองนะคะ เราจะไม่มีเด็กๆทบทวนหลายรอบแล้วนะคะทั้งตัวเลขและจำนวนนับ
จำให้ดีไหนนับอีกทีสิ
ลองทำดูสิคะ ว่าเลขอะไรหายไปเอ่ยเลขอะไรหายไปเอ่ย3แล้วอะไรต่อคะเอานิ้วมือขึ้นมานับเลยนะคะ
นับดูอีกที
3 3แล้วก็อะไรคะ ถูกต้องค่ะ4เลข4หายไปนะคะเติมเลข4 4แล้วมี5ใช่ไหมคะ
ดีมากเลยมานับกันอีกรอบสิ
นับนิ้วมือขึ้นมาเลยค่ะ 5 5แล้วอะไรต่อจาก5เลขที่หายไปค่ะเด็กๆถูกต้องค่ะเลข6ค่ะ เลข6หายไปนะคะ
เก่งมากนับเลขกันเป็นแล้ว
ค่ะ เลข6 แล้ว ต่อด้วยเลข7ใช่ไหมคะที่ไม่หายเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปดูข้อต่อไปเลยนะคะเด็กๆดูโจทย์ข้อต่อไป
พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go
นะคะ มีเลข5แล้วก็จุดจุดจุด
จำให้ดีไหนนับอีกทีสิ
7 จุดจุดจุด 9ค่ะ5 7 9 เลขอะไรหายไปคะ
เริ่มคล่องแล้วไหนลองนับดูอีกที
เด็กๆลองเอานิ้วมือขึ้นมาช่วยนะคะ5ใช่ไหมคะต่อจาก5เลขอะไรคะเมื่อกี้เราทำไปแล้ว6ถูกต้องค่ะเติมเลข6หายไปนะคะ6แล้ว7 7เด็กๆเอานิ้วมือขึ้นมาเลยนะคะนับไปเลยค่ะ7มันมีไม่ต้องเติม7ต่อไปอะไรคะ8 8หายไปเติมเลข8ค่ะ แล้วนับนิ้วมือ9 9มันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วค่ะเลขที่หายไปก็คือเลข6กับเลข8นะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆคะเติมตัวเลขที่หายไปนะคะเราก็ ทำไปแล้วตอนนี้นะคะเด็กๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะก็จะทำให้เก่งขึ้นนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องอื่นกันนะคะ ค่ะ ค่ะเด็กๆคะเป็นไงบ้างคะ การเติมตัวเลขที่หายไป เด็กๆต้องทำเริ่มเข้าใจแล้วก็เด็กๆก็แม่นยำแล้วแล้วก็เติมตัวเลขที่หายไปได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเรามาทบทวนกัน อ่านเลข11ถึง20กันค่ะเลข11ถึง20เด็กๆท่องจำได้เก่งหรือยังคะ เดี๋ยวมาท่องกับครูอิฐนะคะทบทวนนะคะก่อนจะจากกันนะคะค่ะ เริ่มเลยนะคะจากเลข11มี1กับ1 11มี1กับ1 12มี1กับ2 12มี1กับ2เด็กๆจำไว้นะคะว่าเลขข้างหน้าจะต้องมีเลข1เลยนะคะมีเลข1เสมอนะคะ ค่ะ13มี1กับ3 13มี1กับ3 14มี1กับ4 14มี1กับ4 15มี1กับ5 15มี1กับ5 16มี1กับ6 16มี1กับ6 17มี1กับ7 17มี1กับ7 18มี1กับ8 18มี1กับ8 19 มี 1 กับ 9 19 มี 1 กับ 9 20 มี 2 กับ 0 20 มี 2 กับ 0 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไปท่องตัวเลขนะคะ 11 นะคะ ถึง 20 นะคะ ให้คล่องปากเลยนะคะ แล้วเด็กๆดูนะคะ เวลาเราท่องคำว่า 11 ถึง 19 มันจะต้องตัวเลขที่เห็นมันจะมีแต่เลข 1 จำไว้นะคะ ว่าจะมีเลข 1 อยู่ข้างหน้าเสมอเลยนะคะ แต่พอถึงเลข 20 นะคะ 20 จะไม่ใช่เลข 1 อยู่ข้างหน้าแล้ว แต่จะเป็นเลข 2 อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ค่ะ ก็ให้เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ถ้า 10 ขึ้นไปจะมีเลข 1 อยู่ข้างหน้า เลข 2 ตัวที่ 10 ขึ้นไปจะมีเลข 1 อยู่ข้างหน้า แต่พอ 20 แล้วก็จะมีเลข 2 อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ งั้นวันนี้ครูอิดลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ผู้ปกครองด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ ทบทวนการเติมตัวเลขที่หายไป แล้วก็ทบทวนตัวเลขนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ